สวัสดีครับ วันนี้เรามาทานข้าวที่บ้านสวนมะพร้าว อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นสถานที่ น่าเที่ยวแล้วก็ ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดทานข้าวช่วงเย็นๆนะครับ จะเป็น ไลฟ์ของที่ก็คือจะเป็น ช่วงกลางวันเนี่ยจะเป็น Fishing Park นะครับ จะมีตกปลาอายุ 3 ปี เป็นปลานิลแล้วก็เป็นปลาทับทิม แล้วก็มี ปลาดุก ปลาสวายแล้วก็ปลาบึกนะครับผมเป็นปลาเกมตัวใหญ่ ส่วนปลา ที่ปริมาณมหาศาลเนี่ย40,000 กว่าตัวก็คือปลานิลอายุ 3 ปี ตัวหนึ่งโล 2 ขีด โล 4 ขีดถึงโล 6 ขีดนะครับผม แล้วเป็นปลาออร์แกนิก เราไม่ได้ให้อาหาร ด้วยความที่ว่าที่นี่มีลูกกุ้งฝอยเยอะมหาศาลนะครับผม ที่นี่ชื่อว่าบ้านสวนมะพร้าว Fishing Park search ใน Facebook ได้นะครับผม ซึ่งผมกล้า มาการันตีให้เครดิตที่นี่ว่า บรรยากาศการดินเนอร์ทานข้าว แจ่มมากๆ มีเวทีสามารถร้องเพลง ฟรีนะฮะ และก็ยังมีคาราโอเกะ room สำหรับ VIP room นะฮะ เพื่อที่จะสังสรรค์ดื่มเลี้ยงกัน เดี๋ยวเราไป พบกับ พี่ป้อนะฮะ พี่ป้อนี้ผมจะเรียกว่าเจ๊ป้อแล้วกัน ซึ่งจะเป็น เจ้าของร้านนะครับที่น่ารัก นะครับ นี่เรามา หากัน อันนี้ก็พาครอบครัวมาทานข้าว เจ๊ป้อทักทายเลยครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้
เจ๊ป้อสวนมะพร้าวนะคะ
ครับ อาหารที่นี่อร่อย แล้วก็ผมก็พาครอบครัวมาสำหรับท่านที่อยากจะมาชิลๆนะครับ เราก็มี เวทีร้องเพลงนะครับ นอกจากนั้นเรายังมีห้องคาราโอเกะอีกด้วยนะครับ ซึ่งผมจะนำเสนอเป็นตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ